ร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนกุ้งสดนะคะหมึกไข่ผลไม้รวมนะคะ จะเรียบร้อยค่ะกับยำแซลมอนไข่ปลาเผ็ดน้อยจ้าผลไม้รวม เรียบร้อยกับเมนูไข่ปลาแซลมอนผักรูข้าวโพดมะม่วงจ้ะวันนี้ไม่มีไหลบัว เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้ากุ้งสดไข่แดงนะคะข้าวโพดมะม่วงจ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอน กั้งสุกไข่นะครับบวกข้าวโพดมะม่วงจ้า
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง
ขอบคุณนะคะ กินกับเมนูแรกเลยนะคะกับเมนูกั้งสุกสี่ไข่กั้งสุกพิเศษไข่ปลาจ้านี่ช่ำๆกันเลย ก็คือหมึกไข่ไข่ปลาไข่ปูนะคะแล้วก็ไข่แมงดา แต่พิเศษไข่ปลานะจ๊ะ แล้วก็บวกกั้งสุกอีกนี่ไข่แมงดาจ้า เขียนจดเมนูเลยนะจ๊ะใช่จ้ะเขียนเมนู
ประมาณ10 คิวได้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ
30 นาทีจ้ะ แล้วก็เบิ้ลไข่ปลานะ อีกหนึ่งตัก นี่จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนู สี่ไข่นะครับพิเศษไข่ปลาบวกกั้งสุกจ้า
ต่อไปเจ๊หนึ่ง
เมนูต่อไปจ้ากับเมนูกุ้งทูโทนบวกผลไม้รวมนะครับปลาร้าเผ็ดน้อยจ้า ไม่มีหอยแครงนะจ้าวันนี้
ฟิลโค้กวันนี้ไม่มีหอยแครงนะลูก
กับไหลบัว ไม่มีหอยแครงกับไหลบัวนะจ๊ะอย่างอื่นมีหมดทุกอย่างจ้า
ใส่ได้เลย
จ้าเรียบร้อยค่ะกับกุ้งทูโทนผลไม้รวมจ้าเผ็ดน้อยจ้า
ข้าวโพด
ต่อไปจากกับเมนูแซลมอนกุ้งสดหมึกไข่นะคะปลาร้าผลไม้รวมจ้า
จดได้เลยจ้า
รอประมาณไม่เกิน30นาทีนะจ๊ะโดยประมาณนะ เดี๋ยวมีบัตรคิวให้ลูกค้าจดเมนูก่อนเลยจ้ะ
เดี๋ยวดูให้พ่อหน่อยลูก ได้ผัดกันไปอะลูก
ขอชื่อกับเบอร์โทรด้วยนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราโทรตามจ้ะ
คิวที่6แล้วจ้ะ นั่งรอก็ได้นะลูก มีแต่เมนูใหญ่ในช้านิดนึง ได้จ้ะ
จ้ะ จะต่อนี้แหละตอนนี้6แล้ว มีหลายสี
ลองน้ำแข็งมาโรยนิดนึงลูก
จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนกุ้งสดนะคะหมึกไข่ผลไม้รวมนะคะ
แล้วหนึ่งเรายังมีไอ้นี่ออนไลน์ปะ
มีจ้ามีทุกสัปดาห์เหมือนเดิมจ้ะยังจ้ะ
ยังไม่เต็มใช่ไหมตอนเนี้ย คิววันที่เท่าไหร่
ใกล้แล้ว ตอบไม่ได้ไม่ได้นับจ้ะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้รอบวันที่6นะคะ
แต่ถ้าเลยวันที่6
สามารถสั่งมาได้แต่วันนี้ คือวันนี้เราปิดรับออเดอร์วันนี้จะเต็มไม่เต็มเราก็ต้องปิดวันนี้จ้ะเพราะเราจะได้สั่งแผนออเดอร์วัตถุดิบได้จ้ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการรับออเดอร์ จ้าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจากกับเมนูสามไข่ปลาร้าค่ะ วันนี้มีแค่ข้าวโพดกับมะม่วงผักรวมนะจ๊ะวันนี้ไหลบัวไม่มีนะจ๊ะ
พี่ลุกดูให้หน่อยไปผัดกันก็ได้ไป
ไม่มีหอยแครงนะลูก
ติดบัตรคิวให้หน่อย
ไม่วันนี้ไม่มีหอยแครงนะจ๊ะ
คิวได้กินไวๆนะลูก
สั่งอะไรก็ได้ไม่มีหอยแครง สามไข่ปลาร้า เดี๋ยวค่อยคิดตังค์ตอนรับของก็ได้จ้ะ โอเค เดี๋ยวน้อง น้องลองบวกที่ลูก เดี๋ยวเราจ้วงผิดนะ
ไม่คิดตังค์ให้หน่อย ไม่คิดให้เลยหรอก
ตัวใหญ่ก็มีปะ
ไม่คิดให้หน่อย ไม่คิดให้หน่อยครบหน่อย
แป๊บหนึ่ง
เรียบร้อยจ้า ต่อไปจ้า
ยำผลไม้รวมล้วนๆไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ ฉ่ำๆปลาร้าจ้าเรียบร้อยค่ะ
ผลไม้รวมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผลไม้รวม
จดได้เลยครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
ขอชื่อกับเบอร์โทรด้วยนะคะ
ไหวไหม <laughs> เดี๋ยวให้น้องโทรตามมาก็ได้ครับถ้า เดินเล่นก่อน
ถ้ารอก็ประมาณ30 นาทีจ้ะ ก็เราอยากกินอะไรเราก็ใส่วัตถุดิบตามนั้นนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีไหลบัวนะ ใช่ มันแพมันยังไม่เปิดไงพี่ เลยยังไม่มีของเลย11
11ลูก11ลูก
จะเรียบร้อยค่ะ กับยำแซลมอนไข่ปลาเผ็ดน้อยจ้าผลไม้รวม หมดพอมันปิว
ตอนนี้อยู่กับ หมอกลงนะประจวบ
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูสี่ไข่จ้า ไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่ไข่แดง
ให้พี่หน่อย
ไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่ไข่แมงดาจ้ะ
ท่ามกลางหมอก
ฮัลโหล
ต่อไปเจ๊หนึ่ง
จากกับเมนูปูม้ากุ้งสดค่ะ
ข้างหน้าลูกข้างหน้าเร็ว
จับแป๊บนึง ประมาณ30 นาที จ้ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยกับเมนูไข่ปลาแซลมอนผักรูข้าวโพดมะม่วงจ้ะวันนี้ไม่มีไหลบัว เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจากกับเมนูหมึกไข่แซลมอนจ้า
โน่นพี่คิวเท่าไหร่ครับ
300 บาทจ้ะ ลืมเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนหมึกไข่จ้า ฉ่ำๆเลย
ต่อไป
ได้150 บาทจ้ะธรรมดาเหรอคิวที่เท่าไหร่คะ
น้องไม่ได้มาคิวไว้ใช่ไหมครับ ให้ไหม
เดี๋ยวหนูดูให้นะสักครู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาโบ๊ะของนะลูก
จ้ะเสร็จพอดีเลยจ้ะเรียบร้อยกับเมนูแซลมอนไข่ปลาปลาร้าจ้า ไปจากกับเมนูหมึกไข่นะคะไข่ปลาแล้วก็ไข่แมงดาจ้า ไม่ร้าเผ็ดน้อย บอกว่าไม่มีไหลบัวดูลูกค้าด้วยนะฟิว
ไหลบัวไม่มีนะลูก
เขียนมาหลายบิลแล้วเนี่ย
อย่าให้หลุดมาดิ ท้ายเราปวดขาเมื่อยขาไปด้วยไงก็ไม่รู้
มันตึงหลังอะตึงเส้นหลังมันตึงอะ เส้นมันไม่หย่อนเหมือนเปิ้ลเพิ่งไปเล่นฟิตเนสด้วยแหละ เมื่อเช้าเล่นมาละ
มันไม่เกี่ยวเล่นขาเล่นแขนไม่เกี่ยวนะ
แล้วเปิ้ลใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นไหมล่ะมันก็เหมือนกันแหละบางทีเล่นแล้วมันก็ดึงไปหมดอะมันไม่ใช่ไม่เกี่ยว เป็นหัวไหล่ก็ดึงเป็นยันหลังลงขาเลยหนึ่งยังเป็นเลย เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่แมงดาไข่ปลาแล้วก็หมึกไข่จ้ะเผ็ดน้อยจ้ะ
เผ็ดน้อยมั้งเนี่ย
เมนูต่อไปจากกับเมนูปูม้ากุ้งสดไข่แดงปลาร้านะคะ ฉ่ำๆกันไปเลย จ้ะแล้วก็มาแอดเพิ่มด้วยไข่แดง เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้ากุ้งสดไข่แดงนะคะข้าวโพดมะม่วงจ้า เมนูต่อไปจากกับเมนูกั้งสุกนะคะบวกแซลมอนจากข้าวโพดมะม่วง
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะเดี๋ยวน้องโทรไป ประมาณ
ไม่ถึงหรอก
7 ไปคิวได้ ถ้าเสร็จไวเดี๋ยวให้น้องโทรไปจ้ะ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอน กั้งสุกไข่นะครับบวกข้าวโพดมะม่วงจ้า
จ้า ขาเมื่อยขาไปด้วยเลย
เมนูต่อไปจากกับหมึกไข่กุ้งสุกนะคะบวกไข่ปูโพดม่วง กุ้งสุก เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่ไข่ปูกุ้งสุกค่ะ
จ้า
เรียบร้อยจ้ะเมนูต่อไปจ้า เรามาปิดกันด้วยเมนูนี้นะคะกับเมนูหมึกไข่นะคะพิเศษบวกไข่ปูหมูยอแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าผลไม้รวมจ้าไม่ล้านะจ๊ะ หมึกไข่พิเศษคือได้2ตัวนะคะไซส์นี้เป็นไซส์200พร้อมยำนะคะนี่พร้อมเครื่องยำเลย
ฝากอะไรหน่อยไหม
ฝากสำหรับ on tour นะคะไม่ใช่ออนไลน์นะคะสามารถจัดส่งได้ทุกวันจันทร์นะคะสามารถ add ไลน์มาได้สำหรับใครท่านใดที่มีวันเกิดใกล้ๆที่เจ๊หนึ่งจัดส่งได้ขอทักมาคุยกันก่อนถ้าเราส่งให้ได้ก็จะส่งให้ได้ใช่ค่ะ
เจ๊หนึ่งพิเศษให้ใช่ไหมเกิดอ่ะ พิเศษให้นะ
ไม่หมายถึงส่งให้พิเศษจ้ะ
อ๋อ
ส่งให้พิเศษจ้ะ เป็นเคสพิเศษ
ส่งให้พิเศษก็คือแบบว่าจะส่งให้พิเศษ
ก็คือรอบพิเศษให้โดยที่ไม่ต้องเข้ารอบจ้ะ
อ๋อ หรือจะส่งให้พิเศษก็คือไม่ต้องเสียตังค์
ใช่
จะหรือจะส่งให้ไม่เสียตังค์ไม่ใช่นะ
แบบมันจะมีรอบพิเศษให้
เดินมาเอาเลยลูก ลูกแม็กอยู่ไหนนะ
ในกระป๋องปากกาไม่มีเหรอ
โอ้น่าทานมากเลยเลย ไข่เยี่ยวมาไม่ใหญ่เลยใช่ไหม
ไม่แยกค่ะ
ปิดเลย
ยังไม่หมดจะปิดได้ยังไง ต้องใส่ไข่ปูก่อนนี่ เรียบร้อยค่ะกับเมนูพิเศษหมึกไข่นะคะบวก ไข่ไปดูอันนู้นก่อนในนู้นมีอย่าเพิ่งแกะใหม่ หมูยอ แล้วก็ไข่ปูนะคะไข่เยี่ยวม้าเค็มจ้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ดูของเก่าก่อนอย่าเพิ่งแกะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง